เรามีการใช้ชีวิตอยู่สองอย่างด้วยกันค่ะ อย่างแรกนะคะ เราใช้ชีวิตตามความฝันของเราซึ่งเป็นเส้นทางที่เราปรารถนาและต้องการด้วยตัวเราเองค่ะ สอง เราใช้ชีวิตบนความฝันและความปรารถนาของคนอื่นที่เขาตั้งไว้และเป็นแรงดึงดูดให้เราไปเข้าร่วมในความฝันของเขาให้ประสบความสำเร็จค่ะ ทีนี้ก็ต้องมาถามว่าคุณอยู่ในแบบไหนคะ แบบหนึ่งนะคะที่คุณมีความฝันและความปรารถนาของคุณ และคุณก็ลงมือสร้างความฝันและความปรารถนาของคุณได้เป็นจริงอย่างที่คุณต้องการ หรือสองคุณใช้แบบที่นะคะไม่มีความฝันของคุณ แต่ใช้ความฝันของคนอื่นให้เป็นจริงและยินดีกับเขาแบบไหนที่เป็นคุณกันแน่คะ ลองพิจารณาดูนะคะ